ดวงชะตาชาวราศีธนูนะประจำเดือนสิงหาคมปังไม่ปัง
อย่าล้ำเส้นจ้า
หนึ่งนาทีเต็งหนึ่งอย่าล้ำเส้นดวงชะตาเป็นยังไงไปดูกับอาจารย์เก่งครับ
ชาวราศีธนูครับในช่วงจังหวะของเดือนสิงหาคมมาดูกันว่าไพ่ยิปซีจะบอกอะไรนะครับ ใบแรกครับได้ไพ่ขึ้นคำว่าเจ็ดถ้วยครับความไพ่คำว่าเจ็ดถ้วยเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของความคิดครับเหมือนกับว่าช่วงจังหวะของเดือนสิงหาเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยจะเกิดไอเดียปิ๊งไอเดียอะไรใหม่ๆเยอะนะฮะหรือมองถึงในเรื่องของความอยากได้ความอยากจะทำความอยากจะเป็นนะครับในช่วงนี้จะเกิดแรงบันดาลใจดีๆครับมองถึงในเรื่องของการได้ครับเขาบอกว่าช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวราศีธนูมีการได้ของฝากมีการได้สิ่งของที่อยากจะได้หรือพูดถึงในเรื่องของการทำงานทำกิจการก็จะเหมือนจะได้โอกาสดีๆหรือได้เรื่องดีๆเข้ามาครับ ใบที่สองฮะ ได้ตัวไพ่ขึ้นคำว่า The Magician ครับ The Magician เป็นไพ่การเริ่มต้นครับหรือเป็นไพ่เทพนำทางเขามองว่าในช่วงจังหวะของเดือนสิงหาเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับในการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็จะเป็นช่วงที่สดใสกว่าเดิมจะมีคนนะฮะมา guideline นะครับจะหยิบจับจะทำอะไรก็จะมีคนคอยแนะแนวทางคอยสนับสนุนคอย support อีกทางหนึ่ง The Magician เป็นไพ่หมอดูด้วยครับเพราะฉะนั้นด้วยช่วงจังหวะช่วงนี้นะครับหาโอกาสนะครับไปทำบุญเกี่ยวข้องพวกหนังสือตำราหรือหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวข้องกับในเรื่องของของที่เป็นแสงสว่างก็ได้ธูปเทียนน้ำมันตะเกียงสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตนะครับค่อยๆฟื้นตัวแล้วก็สุดท้ายนะผมได้ไพ่คำว่า The Flow ฮะอาจจะพูดถึงเรื่องของการเดินทางนะครับมีเกณฑ์เดินทางนิดนึงมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้านิดนึงมีเรื่องของลาภลอยนิดนึงมีเรื่องของการเสี่ยงโชคเข้ามาด้วยนะครับคำว่า The Flow เนี่ยหมายถึงคนที่เหมือนกับพระคุ้มครองอะนะครับเพราะฉะนั้นเกิดเหตุเพศภัยอะไรคนราศีธนูช่วงนี้จะแคล้วคลาดเป็นพิเศษแล้วก็ดวงเดินทางจะนำพาโชคลาภมาให้ครับ